สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นปลัดบูชานะคะ ตัวครูค่ะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เป็นไม้คูณค่ะ ยุคเก่าๆนะคะ พี่ๆท่านใดที่มองหาปลัด บูชานะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แอดมินให้ชมชัดๆทั้งตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นยุคเก่าๆเลยนะคะ เป็นศิลป์ลุงชูเหลานะคะ อันนี้สวยสมบูรณ์นะคะ ได้มาแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตรงหัวเขานะคะ รอยเหลา เป็นศิลป์ลุงชูนะคะ ยุคเก่าค่ะ เดี๋ยวขนาดความยาวนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความมาได้ที่ LINE นะคะ เบอร์โทร 0969709842 ค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะ วัดขนาดให้ดูนะคะ อันนี้ถ่ายตอนนี้ยังไม่ได้วัดนะคะ ขออภัยด้วย นี่นะคะ แต่ก็ขนาดใหญ่มากๆค่ะ นี่ค่ะ พร้อมมีแท่นบู ค่ะ นี่นะคะ เป็นแท่นบูชาแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ รับประกันแท้ 100% ค่ะ